นี่นะคะเก็บ strawberry นะคะเพื่อนๆอีกแล้วนะคะนี่นะคะ นะคะนุ่น เพื่อนๆอยู่ทางนู้นเยอะแยะ วันนี้เก็บอยู่ใต้หลังคา นะคะหลัง อะไรเจ๊ เริ่มร้อนแล้วจ้าเริ่มร้อนแล้ว ใต้หลังคาค่ะถึงจะเก็บร้อนมาก Very warm here we working early in the morning
ก็ของลายอะไรก็ไปทาง
อ้าวเนี่ยแต่แบบครั้งเนียงมองหรือแบบข้างบน ยังเดือนพันบนใจอย่างเดิม พี่สาวเก็บทางนู้น เยอะแยะเลยนน นนใหญ่มากค่ะนน นี่นะคะส่งพี่น้อง
เต็มแล้ว
เต็มลังแล้วได้ไปส่งแล้วค่ะ เห็นไหมคะนู่นน่ะเพื่อนๆเก็บกันเก็บเต็มแล้วค่ะเจ๊เต็มละ
เอาแค่นี้เนาะ
เต็มละ
เต็มติ้งละอ่อน
เต็มล้นแล้วถือไปมันก็ตก โอ้ยบางวันเยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว พ่อเฮ้ย เยอะแล้วเยอะแล้ว เจ้าของได้กำไร เดี๋ยวพี่สาวจะยกไปส่ง
ไปทางนี้ไกลกว่า
แรงเยอะ จริงเหรอ เออใช่พี่อ้น นั่นน่ะนู่นพี่สาวต้องเดินไปส่งนู่นค่ะนู่นน่ะ พี่อ้นเลี้ยว รถมันอยู่ทางซ้ายนะพี่อ้น รถช่างมาอยู่ทางซ้าย